สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับสู่คืนที่มืดมิดของ DARK NIGHT อีกครั้ง คืนนี้ผมมีเรื่องเล่าจากคุณกานต์ นักศึกษาปีสองที่เพิ่งย้ายเข้าหอพักใกล้มหาวิทยาลัย หอพักที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่ทุกค่ำคืนกลับมีสายเรียกเข้าจากห้องที่ไม่มีใครอยู่ และสิ่งที่ปลายสายพูดอาจทำให้คุณไม่กล้ารับโทรศัพท์ตอนกลางคืนอีกเลย ผมได้รับเรื่องนี้จากคุณกานต์ เจ้าตัวบอกว่าถ้าไม่เจอกับตัวเอง เขาก็คงคิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่าหลอกเด็ก มันเกิดขึ้นเมื่อต้นปีที่แล้ว ช่วงที่กานต์ต้องหาหอใหม่ เพราะหอเดิมขึ้นราคาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย เขาเลยตัดสินใจย้ายออกมาก่อนเปิดเทอมแค่ไม่กี่วัน หอที่เขาได้เป็นตึกเก่าสูง3ชั้น สีผนังภายนอกซีดขาวจนกลายเป็นเทา ระเบียงยาวตรงกลางคดเคี้ยวเหมือนในโรงพยาบาลสมัยก่อน แถมไฟตามทางเดินก็กระพริบสลัวสลัว แต่ที่เลือกเพราะราคาไม่ถึง 3,000 บาท และมีห้องว่างอยู่ไม่กี่ห้อง คุณลุงเจ้าของหอก็ดูเงียบๆ ไม่ยุ่งวุ่นวาย พูดจาตรงๆ ไม่รับเด็กเสียงดัง มันน่าจะเป็นหอที่เงียบและอยู่สบาย นั่นคือสิ่งที่กานต์คิด เขาได้ห้องชั้นสองห้อง 204 อยู่กลางตึกพอดี ตอนขนของขึ้นมา เจ้าของหอแวะเดินมาตรวจดูห้อง แล้วบอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรให้ใช้โทรศัพท์บ้านที่อยู่ในห้องโทรมาได้เลย ยังต่อสายตรงถึงบ้านเจ้าของอยู่ อย่าโทรเล่นนะ ลุงแกพูดถิงถายแบบนั้น แล้วก็เดินลงบันไดไป กานต์ไม่ได้คิดอะไรเลยตอนนั้น เขาเอาผ้าปูที่นอนมากาง เปิดพัดลม และนั่งมองเพดานโล่งๆ ห้องนี้ไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเลย แค่พัดลมเพดานกับโทรศัพท์บ้านวางบนโต๊ะหัวเตียง ตัวโทรศัพท์เป็นแบบปุ่มกดสีครีม มีสายขดเก่าๆพันกันอยู่ เขายังคิดเลยว่า เดี๋ยวนี้ใครเขาใช้โทรศัพท์บ้านกันวะ แต่ก็ไม่ได้ถอดปลั๊กอะไร เพราะคิดว่าเดี๋ยวเจ้าของหออาจจะโทรมาตรวจอะไรตอนกลางวัน คืนแรกผ่านไปแบบเงียบสนิท มีเสียงหมาเห่าบ้าง เสียงรถไกลๆบ้าง ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่คืนที่สอง ประมาณตีสองนิดๆ กานต์กำลังจะหลับก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นข้างหู เสียงโทรศัพท์บ้านมันดังขึ้นมาท่ามกลางความมืดเงียบในห้อง เสียงนั้นชัดจนเขาสะดุ้งเฮือกลุกขึ้นมาแบบงัวเงีย เขาเดินไปหยิบหูโทรศัพท์มาดู หน้าจอโทรศัพท์ขึ้นว่า incoming call ไม่มีเบอร์ ไม่มีชื่อคน แค่สายเรียกเข้าที่ไม่มีอะไรระบุเลย เขารับสายพร้อมพูด ฮัลโหล ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงลมหายใจเบาๆ เหมือนคนอยู่ใกล้หูไมค์เงียบแต่มีอยู่จริง เขาพูดอีก ใครโทรมาครับ ไม่มีเสียงตอบ เสียงหายใจยังคงอยู่ประมาณ 10 วินาที ก่อนจะมีเสียงตีดดีดดีดแล้วสายตัดไป กานต์ยืนถือหูโทรศัพท์นิ่ง ๆ ตอนนั้นขนลุกวาบทั้งหลัง แต่เขาก็พยายามคิดว่าอาจเป็นคนโทรผิดหรือพวกโทรป่วน พอวางสายเขาก็ถอดปลั๊กโทรศัพท์ทิ้งไว้เลย แล้วกลับไปนอนด้วยใจที่ยังไม่สงบ เขาคิดว่ามันคงไม่มีอะไร แต่นั่นคือจุดเริ่มต้นของบางอย่างที่ตามมาในทุกๆคืน หลังจากคืนที่เจอสายหลอน กานต์ถอดปลั๊กโทรศัพท์ไว้อย่างนั้นทุกวัน เขาไม่กล้าเสียบมันอีกเลย แต่สิ่งที่แปลกคือ เขาเริ่มฝันถึงเสียงโทรศัพท์ทุกคืน ในฝัน เขาอยู่ในห้องของตัวเอง มืดๆแบบตอนกลางคืน แล้วเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นแบบเดิม พอเดินไปหยิบขึ้นมา จะมีเสียงผู้หญิงพูดเบาๆที่ข้างหูว่า กานต์อยู่ไหม ทุกครั้งที่เขาสะดุ้งตื่น เสียงนั้นยังหลงเหลืออยู่ในหู แม้แต่ตอนลืมตาในความมืด ความรู้สึกมันไม่ใช่แค่ฝัน แต่มันเหมือนมีใครอยู่ในห้องด้วยจริงๆ หลังผ่านไปประมาณ1สัปดาห์ เขาตัดสินใจเสียบปลั๊กโทรศัพท์อีกครั้ง ด้วยความอยากรู้ว่าเสียงนั้นจะกลับมาไหม คืนแรกที่เสียบสายกลับ ไม่มีสายเรียกเข้า คืนที่สองก็ยังไม่มีอะไร แต่พอถึงคืนที่สามเวลาเดิม ตีสองเสียง โทรศัพท์ ดังขึ้นอีกครั้ง กานต์นั่งจ้องโทรศัพท์ จังหวะที่มันดังขึ้น คือช่วงที่เขานอนไม่หลับอยู่แล้ว เขามองหน้าจอที่ขึ้นว่า incoming call แบบไม่มีเบอร์ และคราวนี้เขาไม่รับ เขานั่งฟังเสียงมันดังอยู่ประมาณ 7-8 ครั้ง ก่อนที่มันจะเงียบไปเอง หลังจากนั้นทุกคืนในเวลาเดิม มันจะดังขึ้นครั้งเดียว แล้วเงียบหายไป ไม่มีใครพูด ไม่มีใครโทรกลับ แต่เขารู้ว่ามันยังอยู่ จนอยู่มาวันหนึ่ง เขาไปกินข้าวกับเพื่อนในคณะ เลยเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนชื่อเบนซ์ฟัง เพื่อนฟังแล้วหัวเราะ บอกว่า หอเก่าก็งี้แหละ บรรยากาศมันพาไปเอง แต่พอกานต์บอกชื่อหอ เบนซ์ชะงัก แล้วถามว่า มึงได้ห้องไหนวะ 204 กานต์ตอบ เบนซ์เงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะพูดว่า ห้องนั้นอยู่ข้างๆ 206 ใช่ปะ กานต์พยักหน้า ห้อง 206 นั่นแหละ เมื่อก่อนมีคนตายอยู่ข้างใน เบนซ์พูดเหมือนไม่อยากเล่าต่อ แต่พอกานต์คะยั้นคะยอ เพื่อนเลยเล่าให้ฟังว่า หลายปีก่อนมีนักศึกษาหญิงคนหนึ่งอยู่ห้อง 206 เธอเป็นเด็กเรียนเงียบๆ ไม่ค่อยพูดกับใคร
จนวันหนึ่ง เธอไม่มาเรียนหลายวัน เพื่อนห้องข้างๆ ได้กลิ่นเน่าโชยออกมาจากประตู พอเจ้าของหอไปเปิดดู ก็พบว่าเธอเสียชีวิตอยู่ในห้อง ในมือกำโทรศัพท์ไว้แน่น เหมือนเพิ่งโทรหาคนบางคน แต่ไม่มีปลายสายตอบกลับ หลังจากนั้นห้อง 206 ก็ถูกปิดไว้ตลอด ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครกล้าเช่า แม้แต่เจ้าของหอยังเอาโต๊ะมาตั้งขวางประตูไว้ แถมตัดไฟตัดน้ำทิ้งหมด พอกานต์ฟังถึงตรงนี้ เขารู้สึกเย็นวาบ เขาย้อนคิดถึงเสียงผู้หญิงในฝัน เสียงที่เรียกชื่อเขาว่า กานต์ เขาไม่รู้ว่ามันบังเอิญ หรือว่าเสียงนั้นมันรู้จักเขาอยู่ก่อนแล้ว คืนถัดมา เขาตัดสินใจเดินไปหน้าห้อง 206 ตอนกลางคืน แม้จะรู้สึกไม่ปลอดภัย แต่ความอยากรู้มันชนะความกลัว เขาเดินไปยืนที่หน้าห้อง ไฟทางเดินสลัว ประตูห้องยังถูกกั้นด้วยโต๊ะคับไม้เก่าๆ แต่ไม่มีร่องรอยว่าเคยมีใครเข้าไปนานแล้ว ยกเว้นอย่างหนึ่ง เขาได้ยินเสียง ตีด ตีด เสียงแบบเดียวกับตอนกดเบอร์โทรศัพท์ ดังเบาๆจากหลังประตูห้อง กานต์ยืนฟังอยู่สักพัก เสียงก็เงียบหายไป ไม่มีเสียงพูด ไม่มีคนเดิน มีแต่ความเงียบและกลิ่นอับที่ลอยออกมา เขารีบเดินกลับเข้าห้องทันที แต่คืนนั้นโทรศัพท์ไม่ดังเลย เขาคิดว่าอาจจะหลุดจากเรื่องนี้แล้ว แต่เช้าวันรุ่งขึ้น ขณะที่กำลังจะออกไปเรียน เขาสังเกตเห็นกระดาษโน้ตแผ่นหนึ่งสอดอยู่ใต้ประตู กานต์หยิบมันขึ้นมาดู กระดาษนั้นเขียนด้วยลายมือผู้หญิง หวัดหวัดสั่นสั่นๆ มีแค่ข้อความสั้นๆว่า อยู่ด้วยกันนะ กานต์ กานต์นั่งจ้องโน้ตใบนั้นอยู่เกือบ10 นาที ลายมือหวัดหวัดที่เขียนชื่อเขา มันไม่ใช่ลายมือของเขาแน่นอน เขาไม่กล้าทิ้ง ไม่กล้าเก็บ เลยค่อยๆ สอดมันกลับเข้าใต้ประตูไปแบบเดิม ราวกับพยายามคืนมันให้กับใครบางคนที่ไม่ควรมีตัวตนอยู่ตรงนี้ วันนั้นทั้งวันกานต์ไม่มีสมาธิเรียน เขาพยายามคิดวนอยู่อย่างเดียวว่า ใครเอาโน้ตมาให้ หรือมันสอดมาจากในห้อง 206 จริง ๆ ตอนเย็นเขากลับมาที่หอ เปิดประตูเข้าไปในห้องแบบระแวงเต็มขั้น แต่ก็ไม่มีอะไรผิดปกติ เขามองไปที่โทรศัพท์ ยังเสียบปลั๊กอยู่ตามเดิม จอนิ่งสนิท ไม่มีสายเรียกเข้า ไม่มีไฟกระพริบ คืนนั้นเขาพยายามข่มตาหลับ เปิดพัดลม เปิดไฟหัวเตียงไว้ แต่พอตีสองเป๊ะๆ เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง มันดังชัดเจน รุนแรง เหมือนคนกดโทรเข้ามาตั้งใจ ครั้งนี้กานต์ไม่ลังเล เขาลุกขึ้น เดินไปหยิบหูโทรศัพท์ และรับสายทันที ฮัลโหล เงียบ แต่มีเสียงลมหายใจเบาๆ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงธรรมดา มันแผ่วแผ่วหนาวหนาวราวกับลอยมาจากปลายสายที่ไม่มีต้นทาง ใครครับ กานต์ถามอีก ไม่มีคำตอบ แต่แล้วเขาได้ยินเสียงผู้หญิง เสียงนั้นเหมือนเคยได้ยินจากในฝัน เสียงที่พูดช้าๆ แหบๆว่า กานต์ อยู่ด้วยกันนะ หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น มือที่ถือหูโทรศัพท์เย็นเฉียบ เสียงนั้นเหมือนพูดอยู่ข้างหูของเขาจริงๆ ทันใดนั้น โทรศัพท์ก็วางสายไปเอง ติด แล้วไฟในห้องก็กระพริบ วูบหนึ่ง ก่อนจะนิ่งสนิทเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น กานต์ตัดสินใจเขาจะไม่อยู่เฉยอีกต่อไป วันรุ่งขึ้น เขาไปถามเจ้าของหอ ถามตรงๆถึงเรื่องห้อง 206 เจ้าของหอทำหน้านิ่ง ก่อนจะถอนหายใจแล้วพูดว่า มีคนอยู่ตรงนั้นจริง แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว ลุงแกเล่าว่า ตอนที่เกิดเรื่องมีนักศึกษาหญิงชื่อพลอย เป็นคนเงียบๆ แต่ขยันเรียน วันหนึ่ง เธอหายไปหลายวัน จนคนเริ่มสงสัย และสุดท้ายก็พบว่า เธอเสียชีวิตอยู่ในห้อง ไม่มีจดหมาย ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ แต่โทรศัพท์ในห้องขึ้นว่าโทรออกหลายครั้งก่อนเธอเสียชีวิต เบอร์ที่เธอโทรคือเบอร์ภายในของห้อง 204 ซึ่งตอนนั้นไม่มีคนอยู่ เจ้าของหอเลยตัดไฟห้องนั้น ทิ้งไว้แบบนั้นมาเกือบ 6 ปี ไม่มีใครกล้าเข้าไป แม้แต่เจ้าของหอเองก็ไม่เคยเปิดประตูอีกเลย กานต์ฟังแล้วแทบช็อก เขาเพิ่งย้ายเข้ามาไม่ถึงเดือน แต่เหมือนกับว่าคนในห้อง 206 รู้จักเขาอยู่ก่อนแล้ว หรือว่าเธอไม่เคยออกจากที่นั่นเลยด้วยซ้ำ คืนนั้นกานต์ตัดสินใจครั้งใหญ่ เขานั่งอยู่หน้าประตูห้อง 206 พร้อมกับโทรกลับไปที่เบอร์ห้องนั้น เบอร์ภายในขึ้นว่า 206 เขากดแล้วแนบหูรอฟังเสียงสายใน เสียงเรียกดังขึ้น 1 2 3 ครั้ง ก่อนที่ปลายสายจะรับแบบเงียบๆ เสียงหายใจแผ่วๆ กลับมาอีกครั้ง กานต์ไม่พูดอะไร แค่ฟัง จนกระทั่งเสียงนั้นพูดเบาๆว่า อยู่ข้างหลังแล้วกานต์ เขาหันขวับกลับไปทันที แต่ข้างหลังมีเพียงทางเดินว่างเปล่า ไม่มีใคร ไม่มีแม้แต่เงา เขาค่อยๆ ลดหูโทรศัพท์ลง เสียงปลายสายยังคงอยู่ แต่เริ่มกลายเป็นเสียงสะอื้นเบาๆ สะอื้นอย่างเงียบๆ เหมือนคนที่ถูกทิ้งไว้นานมากแล้ว กานต์วางสายทันที วิ่งกลับห้องและถอดปลั๊กโทรศัพท์ออกอย่างถาวร แต่มันยังไม่จบ
แม้จะถอดปลั๊กโทรศัพท์ไปแล้ว แต่สิ่งที่ตามมากลับหนักกว่าเดิม
เริ่มจากเสียงฝีเท้าในห้อง กลางดึก กานต์ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกก๊อกเดินจากทางหน้าห้องไปจนถึงข้างเตียง แต่พอลืมตาขึ้นไม่มีใครอยู่เลย จากนั้นประตูตู้เสื้อผ้าเริ่มเปิดเองตอนกลางคืน เขาต้องเอาเก้าอี้ไปขัดไว้ แต่เช้ามาก็พบว่าประตูแง้มออกอยู่ดี เหมือนมีใครพยายามออกมาจากข้างใน ครั้งหนึ่ง เขาลองเอากล้องมือถือมาตั้งไว้ เปิดโหมดวิดีโอ แล้ววางไว้บนโต๊ะหันไปทางเตียง หวังจะจับภาพอะไรบางอย่างให้ได้ เช้าวันรุ่งขึ้น ไฟล์วิดีโอไม่มีอะไรผิดปกติ นอกจากเสียงหนึ่ง เสียงผู้หญิงกระซิบแผ่วๆใกล้ไมค์ว่า กานต์ไม่รับสายเราแล้วเหรอ เขาแทบลบไฟล์ทิ้งไม่ทัน เสียงนั้นเบาแต่ฟังชัดเจน ไม่มีเสียงพื้นหลัง ไม่มีเสียงเขาในห้อง มีแค่เสียงผู้หญิงเพียวๆ มันไม่ใช่เสียงในห้อง แต่มันเป็นเสียงที่ไม่ควรอยู่ในคลิปเลยด้วยซ้ำ หลังจากวันนั้น โทรศัพท์ที่เขาถอดปลั๊กไว้ ก็ยังคงดังขึ้นเองตอนตีสอง ใช่ครับ ไม่รู้มันเอาไฟมาจากไหน แต่เสียงกริ่งก็ดังเหมือนตอนเสียบปลั๊กและหยุดลงเมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้ คืนหนึ่ง เขาตัดสินใจจะทำอะไรสักอย่าง เขาเปิดแอปบันทึกเสียงในมือถือ วางโทรศัพท์ไว้ข้างๆโทรศัพท์บ้าน เผื่อว่ามีเสียงอะไรจะได้บันทึกไว้ และมันก็เกิดขึ้นจริงๆ ตอนตีสองโทรศัพท์ดังขึ้นอีก เขาไม่กล้ารับ แค่นั่งนิ่งๆ อยู่ที่เตียง ปล่อยให้มันดังแล้วดับไป เช้าวันรุ่งขึ้น เขาเปิดแอปฟังเสียงย้อนหลัง มันเริ่มต้นด้วยเสียงกริ่งโทรศัพท์ดังอยู่หลายวินาที ก่อนจะมีเสียงคนเดินเข้ามา จากนั้นตามด้วยเสียงผู้หญิงกระซิบว่า เรารออยู่ห้องข้างๆ ทุกคืนเลยนะ กานต์ไม่กล้าอยู่ต่ออีกแม้แต่นาทีเดียว เขารีบเก็บของทั้งหมดใส่กระเป๋า แล้วเดินลงไปแจ้งเจ้าของหอว่าจะย้ายออกวันนี้เลย ลุงเจ้าของหอแค่พยักหน้า เหมือนไม่แปลกใจ แค่พูดเบาๆว่า ไม่มีใครอยู่เกินเดือนกันหรอกห้องนั้น หลังจากย้ายออก กานต์พยายามลืมทุกอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงติดอยู่ในใจ คือความรู้สึกว่าเขาไม่ได้ย้ายออกมาเพียงลำพัง เพราะทุกคืนที่เขานอนในห้องใหม่ มักจะมีเสียงโทรศัพท์ในหัวดังขึ้น ไม่มีเครื่อง ไม่มีสาย แต่เขาได้ยินมันจริงๆ และบางคืนมันไม่ใช่แค่เสียงกริ่ง แต่เป็นเสียงพูดที่เคยได้ยินดังขึ้นมาอีกครั้งว่า อยู่ด้วยกันนะกานต์ หลังจากการย้ายออก เขาพยายามเรื่องชีวิตใหม่ในหอใหม่ ห้องใหม่ สภาพดี ไม่มีโทรศัพท์บ้าน ไม่มีเสียงดังยามดึก แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนคือความรู้สึกว่ามีคนอยู่ด้วย เขาเริ่มฝันซ้ำอีกครั้ง ฝันว่าอยู่ในห้องมืด ฝันว่าโทรศัพท์ดังขึ้นในความเงียบ และเสียงปลายสายพูดคำเดิมซ้ำๆว่า กานต์ อยู่ด้วยกันนะ ความฝันนั้นวนซ้ำเหมือนเทปที่เล่นซ้ำ ไม่ว่าจะนอนกลางวันหรือตอนค่ำ ไม่ว่าจะฟังเพลงกล่อมหรือเปิดไฟไว้ทั้งคืน ความฝันก็ยังมา พร้อมกับเสียงโทรศัพท์ที่ไม่มีเครื่องจริง เขาเริ่มไม่แน่ใจว่าเขาหนีออกมาจากหอนั้นได้จริงๆ หรือแค่ร่างหนีออกมา แต่เสียงของเขายังอยู่ในสายปลายทาง เพื่อนๆ เริ่มทักว่าเขาโทรผิดบ่อย โทรไปหาแล้วเงียบไม่พูด หรือบางครั้งโทรมาแล้วได้ยินเสียงหายใจแผ่วๆ มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อไอซ์โทรกลับไปถามเขาว่า มึงโทรมาหากูตอนตีสองเหรอ กานต์ตอบว่า เปล่า กูนอนอยู่ ไอซ์บอกว่า ตอนรับสายได้ยินเสียงผู้หญิงพูดเบาๆว่า นี่เบอร์ของกานต์ใช่ไหม กานต์ถึงกับขนลุก เขาไม่ได้โทรหาใครตอนนั้นแน่นอน แต่เบอร์ที่ขึ้นในเครื่องของไอซ์คือเบอร์ของเขาจริงๆ หลังจากนั้นมีอีกหลายคนที่เริ่มเจอคล้ายกัน มีเบอร์แปลกโทรเข้า แล้วมีเสียงหายใจ บางคนโทรกลับก็ได้ยินเสียงพูดว่า อยู่กับกานต์แล้วค่ะ เขาเริ่มสงสัยว่า หรือบางอย่างมันไม่ใช่แค่โทรศัพท์ แต่มันคือความผูกพันที่เขาถูกบันทึกไว้ในปลายสาย ตั้งแต่คืนแรกที่รับสายนั้น เหมือนเขาไปเชื่อมต่อกับบางสิ่งเข้า และตอนนี้มันไม่ต้องการตึก ไม่ต้องการสายโทรศัพท์อีกต่อไป สิ่งที่มันต้องการคือเขา และสิ่งสุดท้ายที่เกิดขึ้น คืนหนึ่ง เขานั่งอยู่ในห้อง ขณะกำลังจะนอน มือถือของเขาดังขึ้นเองแบบไม่มีเบอร์ ขึ้นเพียงว่าอันโนน เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกดรับสาย เสียงหายใจเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง แล้วตามด้วยเสียงผู้หญิงกระซิบแผ่วๆว่า กานต์ กลับห้องเราได้แล้วนะ ทันใดนั้น ไฟในห้องก็ดับลงชั่วขณะ และโทรศัพท์ของเขาก็ปิดตัวเองลง เหมือนสายนั้นถูกตัดจากโลกนี้ไปแล้ว นับจากคืนนั้นกานต์ไม่ฝันอีก ไม่รู้ว่าเพราะเขาหายจากอาการหลอน หรือเพราะเขาไม่ได้อยู่ที่นี่อีกแล้ว คืนนี้ถ้าโทรศัพท์ของคุณดังขึ้นตอนตีสองและหน้าจอขึ้นว่าอันโนน คุณจะกล้ารับสายหรือเปล่าครับ เพราะบางครั้งปลายสายอาจไม่ใช่คนที่โทรมา แต่อาจเป็นใครบางคนที่รอให้คุณอยู่ด้วยกันมาตลอด อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกความมืดจาก Dark Night แล้วเจอกันในคืนหน้า ถ้าคุณยังอยากฟัง